สวัสดีครับผม Title IsMyLife นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงฉายาสีส้มกันนะครับก็ฉายาสีส้มเนี่ยเข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ฉายาสีส้มเป็นยังไงก็ถ้าเกิดว่าเราเดินในเมือง เดินเจอคนทั่วไปเนี่ยมักจะเจอฉายาประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็คือฉายาเป็นสีส้ม บางทีเราอาจจะเห็นเป็นสีอื่นนะครับเช่นสีม่วงสีน้ำเงินอะไรแบบเนี้ยซึ่งสีม่วงกับสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นฉายาที่เป็นกิจกรรมหรือไม่ก็พวก Return Hero พวกนั้นนะครับก็คือเป็นฉายาที่เราไม่สามารถจะ เอามาได้นะตอนนี้แต่ว่าฉายาสีส้มเนี่ย ตอนนี้เราสามารถหาได้นะครับซึ่งผมก็จะมาบอกในวิดีโอตัวนี้ว่าแต่ละอันเนี่ยมันเอามาจากไหนหาได้ยังไงโอเคก็ผมขอแบ่งเป็น3อย่างนะครับฉายาแบ่งเป็น3อย่างฉายาสีส้มนี้นะครับซึ่งไอฉายาสีส้มแบบเนี้ยนะครับเนี่ยแบบเนี้ย หาได้จากใช้ลูกแก้วรายวันแรกนะครับก็ผมเริ่มที่อย่างแรกก่อนก็คือใช้ลูกแก้วรายวันแรกมาดูกันครับ ก็มาที่ NPC คนนี้แหละมาอันแรกเลยนะครับใช้ลูกแก้วรายวันอันนี้แหละนี่นะครับนี่เลย มาที่ General อันนี้ ซึ่งถุงนี้ เป็นถุงที่สามารถสุ่มฉายาสีส้มได้นะครับ ซึ่งฉายาเนี่ยมันแบ่งเป็นอีก3อย่างนั่นก็คือ ฉายาที่หาได้จากในดันและอีก2อย่างก็คือหาได้จากในถุงนี้แหละเดี๋ยวผม ซื้อมาแล้วกันนะครับก็ใช้ลูกแก้ว10อันแล้วก็เงินอีก 5G ในการซื้อต่อถุงนะครับซึ่งวันหนึ่งซื้อได้3ถุงเห็นไหมครับว่าถ้ามากกว่านี้ก็ซื้อไม่ได้แล้ว ก็ซื้อมาแล้วนะครับก็ ออกก่อน ก็ในถุงนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยฉายากรอบสีม่วงกับสีแดง ก็ ฉายาทั้ง2อันเนี่ยที่ได้จากถุงสุ่มนะครับก็จะมีอยู่2อันนี้นั่นก็คือสีม่วงอันนี้นะครับนี่เลยสีม่วงกับสีแดงอันนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างฉายานะครับ ให้ดูว่าเราจะมีโอกาสสุ่มได้2อันนี้ ซึ่ง status ก็อย่างที่เห็นครับว่ามันดีมากๆนะครับอย่างที่เห็นเลยมันดีมากจริงๆนะครับกรอบม่วงกับกรอบแดงซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นกรอบม่วงหรือกรอบแดงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้มาแล้วเนี่ย เราก็นำไปแลกฉายานะครับเอาไปแลกแล้วก็ กด เขาเรียกว่ากดใช้งานเราจะได้ฉายามาใช้งานนะครับซึ่ง status ดีมากๆนะครับก็เวลาใช้งานเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นสีส้มครับต่อให้เราได้กรอบม่วงหรือกรอบแดงแต่เวลากดใช้แล้วมันก็ยังเป็นกรอบส้มแบบนี้แหละนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับฉายาที่ผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยดูได้จากไหนกด P ขึ้นมาครับกด P เปิด หน้าต่างตัวละครขึ้นมา title ฉายาตรงนี้เห็นไหมครับว่าเกมเราจะมีฉายาให้เลือกใช้ ซึ่งถ้าติ๊กอันแรกเนี่ยเป็นฉายาที่เรียกว่าโชว์อยู่หน้าชื่อเรา โชว์ตรงนี้นะครับเนี่ยข้างหน้าชื่อเราแต่ถ้าเป็นอันหลังเนี่ยเขาเรียกว่าability เนี่ยก็คือฉายาที่เราใช้งานอย่างผมใช้บุคคลในตำนานขึ้นเป็นฉายาโชว์ให้ดูแสดงให้ดูส่วน ability ที่ผมใช้จริงๆก็คืออันนี้คือธาตุแสง 6% เพราะผมใส่ธาตุแสงอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหนก็มาคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับตอบให้ ตอบความเข้าใจอีกทีนึงโอเคก็ประมาณนี้ฉายากรอบส้มจะดีมากๆนะครับ ไม่ใช่ฉายากรอบส้มดิต้องเรียกว่ากรอบม่วงกรอบแดงดีมากๆแต่ว่ามันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือฉายาที่ได้จากในดัน รายวันนะครับในดันรายวัน90เนี่ยแหละ ซึ่ง จะมีกล่องตอนจบนะครับเขาเรียกให้เราสุ่ม4กล่องเนี่ยถ้าเกิดใครโชคดีได้ฉายามาซึ่งไอฉายานั้นน่ะ เวลากดใช้งานที่เป็นสีส้มแบบนี้นะครับแต่ว่า ฉายานั้นสามารถขายได้เดี๋ยวผมพาไปดูที่ร้านค้านะครับ AH ไป AH กันดีกว่า ฉายาที่ผมพูดถึงนะครับอันนี้นะครับ เราสามารถซื้อได้เหมือนกันนะนี่ ถ้าเกิดใครสุ่มไม่ได้ก็ สามารถมาเนาะ เป <laughs> ลี่ยนภาษาหลายรอบแล้ว ไอที่ title นี่นะครับนี่คือฉายาตัวอย่างนะครับที่ได้จากในดัน เห็นไหมครับว่าชื่อเนี่ยมันไม่เหมือนกันเห็นไหมครับว่า P attack M attack เนี่ยอาจจะเท่ากันแต่ว่ามันแตกต่างกันตรงเรื่องธาตุครับอย่างอันนี้ธาตุแสงอย่างนี้ธาตุมืด ประมาณนี้นะครับซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ย drop จากในดันรายวันนะครับดัน90สุ่มไม่ใช่ drop ครับต้องเรียกว่าสุ่มกล่องตอนจบซึ่งได้ยากมากๆอย่างสมาชิกในกิลด์ผมเนี่ย ก็ได้แค่คนเดียวเองมั้งหรือไม่ได้เลยผมก็จำไม่ค่อยได้ครับคือได้กันยากมากซึ่งถ้าได้แล้วก็อาจจะใช้เองหรือไม่ก็เอามาขายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนไอฉายากรอบสีม่วงกับกรอบสีแดงเนี่ย <coughs> ขายใน AH ไม่ได้แล้วผมก็ไม่สามารถจะโชว์ status ได้ด้วยเหมือนกันเพราะผมยังไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ได้จะถุงสุ่มอันนี้แหละ แลกได้3ถุงต่อวันก็สุ่มเปิดไปเรื่อยครับมันก็จะมีเนี่ยให้ดูอยู่ครับว่าเราจะได้อะไรบ้าง อันนี้ก็ได้ Nightmare นะครับก็ เปิดสุ่มไปเรื่อยครับแต่ละวันแต่ละวันก็สามารถเปิดสุ่มไปได้ใครมีหลายตัวก็ช่วยๆกันเปิดได้ครับก็คือไปลงอีกตัวนึงก็ไปเปิด ถุงก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนไอฉายาเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับว่าจะสามารถลงใส่คลังเซิร์ฟเวอร์ได้ไหมอันนี้ไม่มั่นใจนะครับอันนี้ต้องบอกเลยผมยังไม่มั่นใจเพราะผมยังไม่ได้นะครับยังตอบไม่ได้โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าเกิดใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใน YouTube หรือถามคำถามในแฟนเพจได้ตามปกตินะครับวันนี้ไม่มีแล้วขอลาไปก่อนโชคดีครับ
สามารถกด Subscribe ติดตามผลงานต่างๆของผมได้ที่นี่ หรือจะติดตามทางแฟนเพจ Dragon Nest TH is my life นะครับ สามารถไปพูดคุยกับผมได้ที่นั่นเลย แล้วเจอกันครับ